สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสาวปอตรีไล่ต้อน2หมากฮอสออนไลน์ นะครับเป็นยังไงนะครับวันนี้นะครับกระดานที่1ว่ากันเลยนะครับสาวปอตรีมาหลายครั้งแล้วนะครับวันนี้ ท่านที่1ก็สู้กับขั้นเทพ เรตติ้ง 1431 นะครับ กระดานที่1เกเป็นอย่างไรนะครับ 1431 เรตติ้งหรือว่า ดีกรีนะครับ วันนี้สาวปอตรี แฟนคลับหาเก้านะครับมาหลายครั้งแล้วนะครับ มา ต่อสู้ให้กำลังใจแล้วก็ เป็นการ ลับ มันสมองด้วยนะครับ ฝึกลับมันสมองด้วย เล่นหมากฮอสนั้น เป็นการฝึก ความคิดเตรียมการ วางแผนนะครับ มากระดานที่1จะเป็นอย่างไรนะครับ สาวปอตรีจะสามารถพิชิต หมากฮอสขั้นเทพ ได้หรือไม่ในกระดานที่1ครับ หมากช่วงนี้ยังสูสีกันอยู่นะครับ เข้ามาอย่างทะลุทะลวงเลยสำหรับ ขั้นเทพนะครับจะต้องแก้ไขอย่างนี้นะครับโยนให้กิน เพื่อไปสกัดกั้น กำแพงหลังนะครับสกัดไว้ก่อนนะครับ นะครับสกัดไว้แล้ว ตัวเดียวได้2ตัวนะครับอันนี้ก็สกัดตัวที่ล่วงหน้ามาอย่างนี้นะครับ เส้นบ้างนะครับเพื่อ ได้ของฮอตเร็ว มีการเส้นไหมอ้าวเนี่ยเส้นแล้วครับ ให้กินฟรีนะครับเส้น แต่ว่าต้องรัดกุมนะครับ <coughs> เสียเปรียบมากแล้วจะต้องได้รีบได้คืนนะครับนี่นะครับ ถูกต้องแล้วครับเข้าตานี้ถูกต้องแล้วนะครับ มาตรงนี้ก็มากิน2คืน มาตา9ครับ ฟับมานะครับ กิน2คืนนะครับ ก็เรียบร้อยนะกระดานที่1นะครับสาวปอตรีก็ขึ้นนำ 1-0 ครับ มาสู่กระดานที่2เป็นกระดานสุดท้ายของท่านนี้ท่านเทพ 1431 นะครับ มานะหมากสีดำ เมี่ยมเลยนะครับ มาอย่างน่ากลัว แต่ว่าคงไม่สร้างความสะพรึงกลัวให้ สาวปอตรีแล้วครับ นะครับสาวปอตรีก็ ไม่ใช่ธรรมดานะครับท่านนี้นะครับ แทรกครับ สกัดไว้ดีไหมสกัดไว้เรียบร้อยครับสกัดไว้ ไปสกัดครับสกัดไว้ ตัวล่างสุดครับ ไปหมายเลข8นะครับ การเทพคงจะแลกนะแลกออกไปนะครับกินฟรี สกัดไม่ให้เข้ามานะครับถูกต้องครับ เปิดกินฟรีครับโอ้โหวันนี้มีโอกาสชนะสูงมากครับ ต้องระมัดระวังนะครับเข้าฮอตได้ก็ไม่ใช่ว่าจะกินแต่พุทธพื้นนะครับก็ต้องระมัดระวัง หลายครั้งที่มวยกินเพลินแล้วก็โดน กินหลายตัวกลับคืนนะครับ เพียงพล้ำ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวัง นะครับจัดการเลยครับเส้นค่าฮอต เส้น2ตัวเพื่อค่าฮอตนะครับ เรียบร้อยนะครับ ค่าฮอตแล้วก็ไม่มีที่ไปแล้วสลับมาฮอตกันเทพนะครับ กินฟรีครับ กินฟรีอีกครับ เรียบร้อยแล้วครับสาวปอตรีขึ้นนำ 2-0 ครับ เปลี่ยนผู้เล่นแล้วครับเปลี่ยนผู้เล่นหน้าครับขั้นเทพเรตติ้ง 1,450 นะขยับขึ้นมา กับ 1,450 นะครับ เป็นท่านที่2นะครับ ขั้นเทพ ท่านที่2นะครับ กระดานที่1ของท่านที่2นี่จะเป็นยังไงนะครับซึ่งเป็นกระดานที่3ของแมตช์นี้นะครับ ท่านนี้ประมาทไม่ได้นะครับขั้นเทพ 1,450 นี้ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ พลาดเมื่อไรโดน ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะครับมาให้กำลังใจมหาเก้านะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้เล่นด้วยนะครับขอบคุณ นะครับ นี่ครับ สาวปอตรีนะครับ ฝีมือมาตรฐานสูง กำลังมีโอกาสเป็นเซียนได้นะครับในอนาคต โอ้นะครับ ลำบากนิดหนึ่งนะครับ กำลังชมว่าจะเป็นเซียนได้ทำได้แต่ลำบากอยู่นะครับกระดานนี้นะครับ รีบฮอตครับโอ้ไม่รีบครับ เดี๋ยวจะต้องถูกสังเวยหนึ่งตัวนี่นะครับตัวเสียหายครับ ระมัดระวังมากนะครับ ไม่ไหวแล้วครับ ลำบากแล้วคราวนี้ <coughs> โดนกินฟรี ทำอะไรไม่ได้นะครับ โอ้โหนะครับ โดนกินฟรีแล้วนะครับ แรกก็หมดหมากหมด ลูกมือนะครับ กระดานนี้ต้องยอมนะครับยอมให้ หมากฮอตคันเทพเรตติ้ง 1,450 ขึ้นนำไปก่อนนะฮะ ตามตีก็จะ 1-2 ครับ สำหรับคันเทพนะฮะท่านที่2มากระดานที่4กระดานสุดท้ายนะครับด่านนี้รวมกันแล้วจะได้เท่าไหร่นะครับ สาวปตรีนำอยู่แล้ว 2-1 นะครับ ถ้า เสมอถ้าตี ตามตีเสมอได้ก็คงเป็น 2-2 นะครับ ดูก่อนสาวปตรีจะแก้ปัญหาได้ไหมในกระดานที่4กระดานสุดท้ายนี้นะครับ นะครับสกัดไว้ครับ สกัดไว้ครับ นะครับนี่คือยอดเยี่ยมนะครับเดาใจสาวปอตรีได้นะครับ นี่ครับ ไปแล้วครับ แลก เพื่อเปิดทางเข้าฮอตไวๆ ไปแล้วครับเข้าฮอตครับ เข้าไว้ก่อน ป้องกันตัวนี้ไว้ก่อนก็ได้นะครับ เขากินฟรี นี่นะครับถูกต้องนะครับ กินฟรีอย่างนี้โอกาสชนะสูงมากนะครับ กินฟรีอีกตัวหนึ่งนะไม่ได้กินฟรีครับตัวนี้กินคนละตัวแต่ว่าหมาก ของสาวปอตรีก็จะเหลือหมากมากกว่านะครับ เนี่ยได้เปรียบหมากนะครับ ทำลายขาแขนของคู่ต่อสู้ครับ ทำลายแข้งขา จัดการเลยครับนี่นะครับ ยิ่งหมากเหลือน้อยเท่าไหร่ความได้เปรียบยิ่งชัดเจนมากขึ้นนะครับ สกัด เพื่อจะได้เข้าฮอตตัวที่2เหมือนกันนะครับ ครับเตรียมเข้าฮอตครับ หรือไม่ก็ไม่ต้องเข้านะครับ ช่วงนี้ดูมหอคันเทพก็กำลังเตรียมท่าจะลงแล้วครับลงแล้วครับจบเกมสาวปตรีชนะ 3-1 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ